สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันในคืน วันพฤหัสวันเสาร์พี่น้องตัวที่ คืนวันเสาร์ที่31พฤษภาคม2568ครับตอนนี้ก็4 ทุ่มกว่านะครับ แอดมินกำลังเบิ่งอยู่นี่เห็นบ่นี่ ตรง เดี๋ยวขออนุญาตปักหมุดไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะว่าโซนที่แอดมินอยู่เนี่ย มีโอกาสเกิดฝนหน่อยหลายส่ำใดพี่น้องครับ โซนนี้ก็สิเป็น อันนี้ร้อยเอ็ดนี่พี่น้องถ้าร้อยเอ็ดแอดมินก็ต้องขยับขึ้นมาทาง กาฬสินธุ์แล้วก็เอียงโตมาจักหน่อย จังสิเป็นขอนแก่นพี่น้องครับนี่แอดมินอยู่ขอนแก่นเด้อ นะครับ ถ้าเป็นขอนแก่นโซนแอดมินอยู่ประมาณนี้พี่น้องครับแถวๆดอนม่วงเนาะ มาเบิ่งกันว่าโซนนี้เฮาสิมีโอกาสเกิดฝนหลายหน่อยส่ำใดครับแล้วก็ช่วงไหนมีฝน ช่วงไหนบ่มีฝนพี่น้องครับแอดมินกะทิ ซ่อมเบิ่งจากแอป windy.com พี่น้องครับว่า มีโอกาสเกิดฝนส่ำใดเนาะนะครับ โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตปักหมุดไว้แถวๆนี้แล้วกันเนาะ ก็คือโซนที่มีโอกาส เขาเรียกว่าเป็นพื้นที่การเกษตรเนาะเป็นส่วนใหญ่เนาะ ในโซนที่มีพื้นที่การเกษตรแอดมินปักไว้ นะครับ ในตรงนี้ขณะนี้ เวลา 4 ทุ่มนี่ <coughs> ยังบ่มีฝนพี่น้องครับแต่ว่าก็ เลาะออมแอมเห็นบ่นี่แถวๆ ติดเลาะริมแม่น้ำโขงนี่ทางเวียงจันทน์ท่าแขกพี่น้องครับ เหนืออุบลขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นอำนาจเจริญ ยโสธร <coughs> ศิลาลาดพี่น้องครับอันนี้อ่านผิดบ่เนาะนี่แอดมินบ่ได้อยู่แถวนี้เนาะก็อาจสิถือบ่ถือก็ขออภัยด้วยพี่น้อง ในช่วงนี้มีโอกาสเกิดฝนครับในช่วง 4 ทุ่มของคืนวันที่31ซึ่ง ถ้าแอดมิน อัปโหลดคลิปไปแล้วก็ที่ อาจสิผ่านไปเนาะนะครับเอาเป็นว่า ช่วงนี้ ไปเบิ่งพยากรณ์จากกรมอุตุเพิ่นก่อนพี่น้องครับว่าเพิ่นว่าไว้ว่าจังไดครับ ในกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ เข้าสู่เว็บไซต์พี่น้องครับ กรมอุตุนะครับเพิ่นบอกไว้ว่าจังไดในช่วงนี้พี่น้องครับ แผ่นดินไหว ตำบลสบเปิง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่โอ้อันนี้หน้าแรกของเพิ่นเนาะ ฉบับที่1ลงวันที่31พฤษภาคมอ๋อมีแผ่นดินไหวที่พี่น้อง ขนาด 2.6 โอ้ 2.6 กะ น้อยนึงแหละพี่น้องเนาะแต่ว่าก็สิรู้สึกได้ล่ะ นะครับ ก็ มาติดตามเบิ่งกันช่วงนี้มีแผ่นดินไหวบ่อยเด้พี่น้อง ข่าวหนึ่งที่แอดมินเห็นก็อยู่แถวหนองบัวลำภูเนาะ ที่ว่า หลุมยุบ หลุมยุบนี่ก็มาจากส่วนหนึ่งของแผ่นดินไหวเพราะว่ามันมี คลิปที่เขาส่งต่อกันอยู่ในหน้าโซเชียลนะครับ ว่า มีโตบ้านสั่นเอียงสั่นกล้องสั่นเอียงประมาณนี้นะครับเมื่อ ช่วงเดือนที่แล้วน่าจะประมาณนี้บ่สั่นก็ช่วงต้นเดือนนะแล้วก็เกิดหลุมยุบนั่นคือผลสืบเนื่องมาจากแผ่นดินไหวเนาะก็ถือว่าเป็นเอียงที่ ควรติดตามพี่น้องครับ <coughs> เดี๋ยวแอดมินก็สิไปดูแผนที่แผ่นดินไหวนิดนึงพี่น้องครับนี่เพิ่นบอกว่ามีคำว่าแผนที่แผ่นดินไหวว่าซั่น เบิ่งแล้วเฮาสิเห็นหยังล่ะพี่น้อง จุดศูนย์กลางตำบลซบเปิงพี่น้องครับดูรายละเอียดเพิ่มเติม กองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยา โอ้มีเพิ่มเติมอีกตัวพี่น้อง ตามมาจากหน่อยเนาะว่าซั่นนี่ อยู่แถวภาคเหนือได้พี่น้องผู้ใดอยู่โซนนั้นก็ ติดตามไว้ก็ดีนะครับเพื่อจาก 2.6 มันอาจจะแห้งขึ้นก็ได้นะครับ อ่ะ โอเคเป็นอันว่าอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งเนาะเดี๋ยวแอดมินขออนุญาต ออกกลับมาในส่วนของ เขาเอิ้นเนี่ย แอป กรมอุตุเพิ่นต่อนะครับในส่วนของ คาดหมายอากาศ นะครับ7 มื้อล่วงหน้านะครับ กลับมาพี่น้องเรื่องแผ่นดินไหวเอาไว้ อีกเคสหนึ่งที่เฮา พอหนักขึ้นหรือว่ามีการเฝ้าระวังที่สูงขึ้นเนาะ อันนี้เป็นการรายงานนะครับ 2.6 นี่ก็ แม่นบ่พี่น้อง 2.6 เนาะนี่ขนาด 2.6 ก็ถือว่า ระดับหนึ่งแต่ว่ามันยังบ่ถึงขั้นที่จะ มีความเสียหายนะพี่น้องเนาะนะครับเป็นลักษณะของ การสั่นไหวเป็นประมาณนี้แหละแอดมินก็บ่ฮู้กันมันหลายปานใดนะครับ ไปที่พยากรณ์อากาศคาดหมายอากาศ7มื้อแล้วกันพี่น้องครับก่อนที่จะไปเบิ่งต่อในเรื่องของ การคาดหมายอากาศจาก windy.com นะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นบอกไว้ว่า คาดหมายอากาศ7มื้อแบบอินโฟกราฟิกครับระหว่างวันที่31พฤษภาคมถึง6มิถุนายน2568นะครับ คาดหมายอากาศทั่วไปพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาต ขยายตรงซื้อใหญ่ขึ้นก่อนกดหยังล่ะ Control กด Control ค้างไว้แล้วก็หมุนเมาส์พี่น้องครับตัวหนังสือก็สิอ้วนขึ้นมาจักหน่อยนะครับ อ้วนขึ้นอีกจักหน่อยพี่น้องครับมันจะได้เห็นชัดๆเนาะนะครับคาดหมายอากาศทั่วไปนะครับในช่วงวันที่1อันนี้เขาบอกว่าระหว่างวันที่31พฤษภาคมถึง6มิถุนายนเนาะนะครับแล้วก็บอกว่าช่วงวันที่1ถึง6มิถุนายนนะครับ ประเทศไทยตอนบนจะเริ่มมีฝนลดลงฝนสิน้อยแล้วพี่น้อง แต่ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับทั้งนี้ เนื่องจากร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบนนะครับแล้วก็ ประเทศลาวตอนบนจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านประเทศเมียนมาตอนบน แล้วก็ประเทศเวียดนามตอนบนแทนเนาะประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคง ปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยนะครับ สำหรับภาคใต้ในช่วงวันที่ 31 พฤษภาคม ถึง 1 มิถุนายน มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งพี่น้องครับ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามัน มีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และก็อ่าวไทย ส่วนในช่วงวันที่2 ถึง 6 มิถุนายน ภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้น แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งในภาคใต้ ฝั่งตะวันตก ส่วนทะเลอันดามันยังคงมีคลื่นสูง 1-2 เมตร อ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย ตามนั้นพี่น้องเนาะนะครับบัดนี้ข้อควรระวังเอามื้อนี้สั้นพี่น้องครับปกติยาวเด้ 3-4 บรรทัดมื้อนี้มีซ้ำนี่ ในช่วงวันที่2-6 มิถุนายนเนี่ยขอให้ประชาชนภาคใต้ ฝั่งตะวันตกระวังอันตรายจากฝนตกหนักและก็ฝนตกสะสมสำหรับชาวเรือ บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วง แสดงว่าข้อควรระวังเน้นไปที่ภาคใต้เลยพี่น้องในช่วงวันที่2ถึง 6 มิถุนายนโอเคพี่น้องครับ เอาเป็นว่า ในตามที่เพิ่นบอกไว้เนาะในกรมอุตุนิยมบอกไว้เนี่ยเฮาก็ เบิ่งส่วนคาดหมายอากาศรายภาคพี่น้องครับก็สิเบิ่งแต่ละภาคไปเนี่ยอันนี้แอดมินขออนุญาตมาเบิ่งใน windy.com แทนเด้อนะครับพี่น้องเนาะ ไปกันเลยพี่น้องครับอันนี้รายภาคช่วงนี้แต่ละพื้นที่เนาะคืนวันเสาร์ที่31ในช่วง4ทุ่มเนี่ยแอดมินมองว่าก็ยังบ่มีฝนในหม่องใดชัดเจนเนาะอาจจะมีอยู่ตรงนี้พี่น้องครับแถวแถว อำนาจเจริญยโสธรพี่น้องเพราะว่ามี กลุ่มเมฆปกคลุมอยู่ตรงนั้นนะครับและส่วนอื่นท้องฟ้าเปิดพี่น้องครับ ทิศทางลมเป็นไงพี่น้อง ความแรงของลมนะครับ ความแรงของลมเป็นยังไงพี่น้องครับ เดี๋ยวขอนแก่นอันนี้หมุดปักผิดไหมล่ะพี่น้องครับ มันคือว่าโพอยู่พี่เหรอ อันนี้ก็ที่ ผิดหม่องอยู่เลยเนาะนะครับแอดมินอยู่พี่ไหมอันนี้คือการปักหมุดเอียงบ่ แอดมินบ่รู้คือกันพี่น้องครับ มันเป็นแปลกๆเนาะเอาไหมพี่น้องครับอันนั้นเป็นหมุดที่แอดมินบ่ได้ปักเด้อนะครับมันมาเองนะครับ อันนี้หมุดแอดมินปักไว้เบื้องในเรื่องของ พื้นที่เกษตรนะครับ พื้นที่เกษตรต่างๆเนาะ ส่วนอันนี้ เดี๋ยวแอดมินไปหาข้อ สงสัยก่อนว่าอันแมปนี่คือหยังพี่น้องครับ เดี๋ยวจะไปเบิ่งกันอีกทีนึงนะครับในส่วนของ ฝนและฟ้าผ่าเด้อนี่เห็นบ่แอดมินปักไว้ที่ฝนและฟ้าผ่า นะครับ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเนาะที่มีลักษณะของการเกิดฝนนะครับแอดมินถึงจะ หยุดเพื่อที่จะเบิ่งว่าเป็นช่วงไหนเถอะพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ จัง คืนวันเสาร์ตั้งแต่4ทุ่มเนาะจนฮอดเช้าแล้วก็จนฮอดคืนวันอาทิตย์จนฮอดเช้าวันอาทิตย์ที่1มิถุนายนนะครับ ไปฮอด 13 นาฬิกาจังเริ่มสิเห็นเด้ว่ามีฝนเข้ามาใน ภาคตะวันตกครับทางทองผาภูมิอุ้งผางนะพี่น้องครับผ่านทวายเนาะผ่าน เมียนมาเข้ามานะครับบ่รู้ว่าสิเข้ามาได้ส่ำใดเดี๋ยวมาเบิ่งกันต่อในช่วง วันอาทิตย์ที่1มิถุนายนครับช่วง 13 นาฬิกานะครับ พอ14 15 นาฬิกาเห็นว่าพี่น้อง14 15 นาฬิกาก็พัดมาจากนี่แหละจากทางเมียนมาทางทวายก็มาเข้านี่ ทางทองผาภูมิผ่านอุ้งผางผ่านมาที่ตรงไหนพี่น้องครับ ที่แน่ๆมันก็ต้องผ่าน จังหวัด ส่วนใดอีกพี่น้อง ผ่านลานสักมาสู่อุทัยธานี นครสวรรค์แล้วครับเข้ากำแพงเพชรพิจิตรนะครับขึ้นเหนือพิษณุโลกไปเนาะพี่น้องเนาะ ผ่านหนองบัวผ่านหนองไผ่ไปเพชรบูรณ์นะครับลมสักอีกจักหน่อยนะครับ นี่คือเส้นทางของฝนในช่วงนี้นะครับวันอาทิตย์ที่1เวลา 15 นาฬิกานะครับ 16 17 18 นาฬิกาก็เริ่ม เปิดออกพี่น้องครับจางออกนะครับอยู่ที่พิษณุโลกนะครับภาคใต้ก็บางๆนิดนึงภาคใต้ก็เมื่อกี้เห็นอยู่เนาะ เหมือนจะมีฝนแต่ว่าก็หายไปแล้วพี่น้อง ที่พิษณุโลกยังอยู่เด้พี่น้องนี่ยังอยู่นิดนึงในช่วง 15 นาฬิกามาหา 18 นาฬิกาของวันอาทิตย์ที่1นะครับส่วนภาคเหนือเลยอุตรดิตถ์ขึ้นมานี่ก็สิเป็นแพร่เนาะแล้วก็ ขึ้นแพร่ขึ้นไปอีกก็จะไปติดกับเทศบาลเมืองน่านนะครับ ที่ ติดกับ ในทางเทศบาลเมืองน่านนะครับ ทางใต้เชียงรายลงมานิดนึงนะครับส่วนภาคอีสานก็ถือว่าประปรายนะครับนิดหน่อยนะครับพี่น้องยังบ่เต็มนะแอดมินก็จะที่บ่ได้ระบุชัดเจนนะครับเอาเป็นว่าบางๆในช่วงวันอาทิตย์ที่1 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกานี่ท้องฟ้าเปิดทั่วไปทุกพื้นที่นะครับของประเทศไทยนะครับแต่สังเกตบ่ว่าในเขตที่เป็นลุ่มแม่น้ำโขง ช่วงไหนพี่น้องครับตั้งแต่ หนองคายเนาะ หนองคาย เนี่ย ตรงนี้พี่น้องครับนี่ ติดเนี่ยอันนี้คือ เขตแดนเฮาแหละครับนี่ ติดกับสปป.ลาวครับจากส่วนบนลงมานี่พรเจริญ บ้านดอนดูลงมาหาทาแขกบ้านนาดีพวกเนี่ยมีโอกาสเกิดฝนหนักครับซึ่งแต่ว่ามันก็สิเอียงไปทางสปป.ลาวมากกว่าเนาะถ้าตามแผนที่ได้ ตามนั้นพี่น้องครับ คืนวันอาทิตย์ที่1 21 นาฬิกาครับ ผ่านไปตอนนี้ท้องฟ้าเริ่มเปิดพี่น้องครับแอดมินที่บ่ถึงเนาะแล้วก็สิมีอยู่ทาง ภาคตะวันออกนิดนึงที่มีฝนตกแต่ว่าก็บ่แม่นส่วน ภายในเนาะตกอยู่แถวๆ ตรงนี้พี่น้องครับ แถวๆตราดลงมาทางนี้เนาะ เกาะอีหยังนี่ เป็นภาษาอังกฤษไหมพี่น้องครับ เกาะคง เกาะกงโอ้เกาะกงโอ้พี่น้อง แอดมินก็บ่แม่นคนแถวนั้นเนาะน่าสิแม่นเกาะกงเนาะ KONG อ่ะผ่านพี่น้องครับ จนฮอดวันจันทร์ที่2 9 นาฬิกาท้องฟ้ากะยังเปิดปกตินั่นก็สอดคล้องกันเด้พี่น้องสอดคล้องกับกรมอุตุที่เพิ่นเว้าไว้เนาะ เมื่อกี้ที่เพิ่นบอกว่า กรมอุตุบอกไว้ว่าไงพี่น้องครับบอกว่า1 ถึง 6ประเทศไทยตอนบนจะเริ่มมีฝนลดลงตรงกันเนาะพี่น้องเนาะเมื่อเฮากลับมาเบิ่งใน windy.com เฮาก็เห็นทันทีว่า ลักษณะของฝนฟ้าก็ลดลงจริงครับพี่น้องมีหน่อยลงนะครับแต่ก็ยังพอมีบ้างประปรายนะครับ อันนี้วันจันทร์นะครับช่วง 10 โมงนะครับ จนมาฮอด 13 นาฬิกาก็เริ่มเข้ามาอีกทางเก่าพี่น้องครับ มาจาก ทางเมียนมานะครับ พัดผ่านทางเมียนมาก่อนจะมาเข้าภาคตะวันตกของไทยแล้วก็เข้าสู่ภาคกลาง แล้วก็จังค่อยๆเคลื่อนไปทางภาคเหนือพี่น้องครับแล้วเข้าภาคตะวันออก เฉียงเหนือประปรายพี่น้องในช่วง วันจันทร์ที่2เวลา 13 นาฬิกาตอนนี้ก็จะมีกรุงเทพนิดนึงเนาะภาคตะวันออกนะครับตรงนี้ตรงระยองนะภาคใต้ก็สิมีอยู่ ประปรายพี่น้องครับแอดมินเบิ่งแล้วบ่ได้หนาแน่นเท่าที่ควรเนาะในช่วง 13 นาฬิกาของวันจันทร์ที่2พี่น้องครับ ส่วน 16 นาฬิกาเมื่อ เวลาผ่านไปจาก 13 14 15 16 ก็สิเริ่มหนาแน่นขึ้นที่กรุงเทพนะครับภาคใต้ก็แถวๆชุมพรสุราษฎร์ธานีเด้อพี่น้องเด้อนะครับแล้วก็กรุงเทพมหานครนะครับพระนครศรีอยุธยานครสวรรค์วิเชียรบุรีนะครับสุรินทร์สระแก้วนะครับกำลังไปพี่น้องครับส่วนขอนแก่นในช่วง 16 นาฬิกาก็บางๆนิดนึงในพื้นที่ที่แอดมินอยู่เนาะพี่น้องเนาะนะครับก็ถือว่าน้อยอยู่พี่น้องครับบ่ว่าที่เป็นภาคเหนือก็ถือว่า เขาเรียกว่ามีครึ้มฟ้าครึ้มฝนซื่อๆครับ 17 18 นาฬิกา20 นาฬิกาของวันจันทร์ที่2พี่น้องครับฝนฟ้าเปิดออกถ้ามีตกหล่นก็ที่อยู่แถวพิษณุโลกพี่น้องครับ แถวตะวันออกภาคตะวันออกเนาะแถวจันทบุรีระยองนิดนึงพี่น้องครับบ่เยอะนะครับส่วนภาคเหนือก็สิอยู่ทางเชียงรายครับติดกับทางเมียนมาแล้วก็สปป.ลาวพี่น้องครับส่วนภาคอีสานตอนบนก็ที่ติดกับเวียงจันทน์เนาะก็สิเป็นหนองคายอุดรธานีเอ้ยหนองคายประมาณนี้พี่น้องครับ โซนนี้นะครับส่วนภาคใต้ก็ ท้องฟ้าเปิดปกติพี่น้องครับในวันจันทร์ที่2เวลา 22 นาฬิกาครับ 23 นาฬิกาจนไปตี 1ตี 2 6 โมงเช้า7 โมงเช้าไปเรื่อยๆจนฮอด9 นาฬิกาก็ได้มีครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึง ยังบ่ชัดเจนพี่น้องครับแอดมินชัดแล้วครับ ในวันอังคารที่3มิถุนายนนะครับ เริ่มชัดเจนนะครับเที่ยง 12 นาฬิกา มีลักษณะของกลุ่มเมฆ อยู่ที่กรุงเทพมหานครมีโอกาสเกิดฝนแน่นอนพี่น้องครับสีแดงสีเหลืองเข้มพี่น้องครับแล้วก็พิษณุโลกภาคเหนือตอนกลางเลยแหละพี่น้องครับแถวๆวังชื่นเนาะอุตรดิตถ์ลำปางแถวแพร่วังชื่นเนี่ยมีโอกาสเกิดฝนนะครับซึ่งเดี๋ยวมันก็พัดผ่านไปนะครับเบิ่งว่ามันจะไปทางไหนส่วนภาคใต้เองมีอยู่ที่ โซนด้านล่างเลยพี่น้องครับหาดใหญ่ตรังนะครับประมาณนี้นะครับ วันอังคารที่3เวลา 12 นาฬิกา13 14 นาฬิกา15 นาฬิกาแล้วก็16 นาฬิกาเบิ่งจากการเคลื่อนที่ของ กลุ่มเมฆกลุ่มนี้พี่น้องครับเคลื่อนที่จาก โซนของกรุงเทพมหานครขึ้นไปทางพระนครศรีอยุธยาแล้วขึ้นไปนครสวรรค์วิเชียรบุรีพิโลกนะครับ ไปลมสักเขาขอนแก่นนิดหน่อยนะครับแล้วก็ภาคอีสาน เป็นบางๆทั่วพื้นที่พี่น้องขึ้นสู่ภาคเหนือก็จะเป็นอุตรดิตถ์ครับน่านแพร่ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับพะเยาประมาณนี้แหละนะครับ แต่ว่ากะบ่หนาแน่นนะครับส่วนที่หนาแน่นที่ชัดเจนในช่วงเวลา 16 นาฬิกาของวันอังคารที่3กับพิษณุโลกลมสักวิเชียรบุรีนครสวรรค์พระนครศรีอยุธยาพี่น้องครับ ซึ่งมีฝนฟ้าปกคลุมทั่วประเทศ หนาแน่นต่างกันตามช่วงระยะเวลาพี่น้องครับ 17 นาฬิกา18อ้าวมาแล้วครับพี่น้องครับมองแอดมินปักหมุด แอดมินน่าจะได้ฝนจริงจังอยู่วันอังคารที่3ครับช่วงบ่ายมานะครับตั้งแต่บ่ายโมงมาฮอด 18 นาฬิกามีโอกาสเกิดฝนแล้วก็เกิดหนักด้วยพี่น้องครับถ้าบ่ขาดเคลื่อนเนาะพ้อกันอีกในวันอังคารที่3แล้วแอดมินที่มาเบิ่งคาดหมายอากาศอีกรอบหนึ่งพี่น้องครับส่วน ภาคอีสานตอนล่างที่เป็นอุบลราชธานีภาคอีสานตอนบนเหนือขอนแก่นขึ้นไปก็จะมีอุดรหนองคายสกลนครนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็จะมีฝนฟ้าแน่นอนในช่วง 18 นาฬิกาของวันอังคารที่3 19 20 นาฬิกาแล้วก็พัดผ่านออกไปนะครับออกไปสู่ทางสปป.ลาวผ่าน ทางอุดรหนองคายสกลนครท่าแขกเนี่ยก็เข้าไปสู่สปป.ลาวในช่วง 21 นาฬิกาของวันอังคารที่3 25 นาฬิกาเอ้ย23 นาฬิกาโทษทีพี่น้องครับจนฮอดเช้า ท้องฟ้าเปิดปกติจนขึ้นจนฮอดวันพุธที่4เนาะแอดมินก็ที่เบิ่งประมาณนี้พี่น้องเนาะบ่ต้องเบิ่งไกลนะครับเดี๋ยวเพราะว่า เนื่องจาก windy.com แอดมินบ่ได้ เข้าใส่ใน แบบพรีเมียมเนาะ ซึ่งถ้าแบบพรีเมียมเนี่ย1ชั่วโมงนี่ชัดเจนนะครับถ้าบ่แม่นแบบพรีเมียมนี่น่าจะทุก3ชั่วโมงมีการอัปเดตข้อมูลอาจจะบ่เป๊ะเท่าที่ควรแต่ว่าถ้าเป็นพรีเมียมนี่ข้อมูลจะเป๊ะมากกว่านี้พี่น้องครับ จั่งใดผู้ใดมีความจำเป็นต้องใช้กะเบิ่งเพิ่นไว้ครับ มีทั้งใน App Store แล้วก็ในPC Desktop เด้อพี่น้องเด้อ สามารถหาใช้ได้ครับ ตามแต่ผู้ใดสะดวกนะครับ ต่อพี่น้องครับ ในช่วงวันพุธที่ 4 เวลา 10 นาฬิกา 13 นาฬิกา เริ่มมีฝนฟ้ามาอีกเทื่อหนึ่ง พู้นทางหลวงพระบางครับ เข้ามาทางภาคอีสานตอนบนพี่น้องครับ ทางหนองคาย เวียงจันทน์ เขาพาทางเลย แล้วก็มาอุดร แล้วก็เข้าขอนแก่นอีกนิดนึง อ้อมมาทางพิษณุโลกเนาะนะครับ ลักษณะเกิดฝนที่เป็นแบบนี้นะครับ ในวันพุธที่ 4 พุธหรือพฤหัสพี่น้องครับ ต้องเป็นพฤหัสเด้อเนาะ ตรงนี้ เพราะเป็นพุธที่ 4 พี่น้อง ถ้าไล่คือเสาร์ อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ อันนี้ก็คือแอดมินเบิ่งผ่านมาแล้วประมาณสัก 4 มื้อเนาะ ซึ่งถ้าเฮาเบิ่งตามตรงนี้พี่น้อง สังเกตบ่ มันสิเริ่มมีแสงแดดในช่วงวันที่ 6 พุธที่ 4 เนาะ ประมาณเที่ยง แสงแดดในวันที่ 6 7 8 9 นะครับ เริ่มมีแดดจ้า ถ้าเป็นวันจันทร์ อังคาร พุธเนี่ย ยังมีครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่พี่น้อง ถ้าผ่าน 4 5 เนี่ยยังมีอยู่ 6 7 8 9 10 เนี่ยสิเริ่มแดดออก เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เขาเรียกว่าเริ่มฝนยังมีต่อเนื่อง แต่ว่าอาจสิบางลง แต่ว่าถ้าผ่านช่วง 5 6 ไปแล้วเนี่ย ท้องฟ้าที่เปิดแล้วก็สิมีแดด ซึ่งเป็นไปได้ว่าช่วงนั้นก็สามารถเฮ็ดหยังได้สะดวกขึ้นเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็สิบ่ได้ยากกับเรื่องฟ้าเรื่องฝน แต่ส่วนเรื่องการทำการเกษตร เดี๋ยวจั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ